ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องถอดยาง Zenite 168 นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัท Extra Mactech นะครับ เป็นเครื่องถอดยางล็อกมือ นะครับ มีแขนช่วยในการกดแก้มยางเวลาใส่ยางนะครับ ตัวนี้มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน นะครับ สามารถจับยางขอบนอกได้ 22 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานในลักษณะไหน นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการถอดยางนะครับ นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการใส่ นะครับ ว่าใส่ยางในลักษณะไหน นะครับ ทั้งถอดทั้งใส่นะฮะใช้เวลาจริงๆแล้วไม่เกิน2 นาทีต่อ1เส้น นะครับ ดูวิธีการใช้แขนช่วยนะครับ ครับเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผ่านบริษัท Extra Mactech นะครับ 029975544 นะครับ เรามีพนักงานรอรับโทรศัพท์ นะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ